ร้านนนช็อปเปิดให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมวันพีชดักบอลรีเจนแบ็คโคเวอร์บิดเว็บโซเข้าไปใช้บริการกันได้กับที่เฟซแอดนนลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้บอกเลยไว้ใจได้แน่นอน กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative นั่นเองนะครับคลิปนี้รีวิว SANJI DAVI BLACK Fight เป็นสายวิ่งแดงทมิฬนะครับผมนะคือผมไลฟ์สดไปแล้วหลายคนดูไม่ทันเดี๋ยวมาดูคลิปนี้บอกเลยว่าจัดเต็มแนวทางการเล่นรู้ทุกอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะแล้วก็แน่นอนครับผมถ้าหมดปัญหาเรื่องการดองเพชรไปได้เลยนะครับถ้าเกิดอยากไปเปิดตัวละครนี้การันตีแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเพชรติดต่อซอมบี้รัฐได้เลยนะครับผมนะเข้าไปใช้บริการกันได้ไม่โกงไม่เกี่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทได้ถึง ห้าพัน เพชรเลยทีเดียวนะครับบอกเลยว่าเกมนี้ใช้เพชรเยอะมากถ้าเกิดคุณใช้บริการกับซอมบี้รัฐนั้นหมดปัญหาเรื่องการดองเพชรไปได้เลย เซตนี้นะคือผมไลฟ์สดไปผมจะใช้เป็นสองไคโดนะครับแต่บอกเลยสองไคโดไม่ work นะใช้เซตนี้ดีกว่านะครับผมนะเพราะย่นหู cooldown เร็วมากนะครับเร็วมากๆเลยนะนี่นะครับผมนะมีทั้งหมดแท็กเต็มเลยนะครับคือผมมองว่าดีมากแล้วก็มันมีเรื่องของดึงธงเร็วด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดอยู่ในเขตสมบัติศัตรู damage เพิ่มขึ้นอันนี้ทำให้เขาสามารถ kill พวกตัวละครหลายๆตัวได้เลยนะครับผม kill กราฟได้ด้วยนะฮะโคตรแรงนะผมใส่ damage ไปด้วยนะครับตัวนี้คือคุณจะใส่ def ก็ได้คุณใส่ damage ก็ได้แล้วแต่นะครับผมรีวิวสั้นๆนะคือต้องบอกว่า skill ของตัวละครนี้ต้องเป็นการ combo ครับ combo กับ passive เขาถ้าเกิดคุณสามารถใช้ skill สองได้บ่อยๆนะครับผม skill สองจะเป็นการ summon โซโลมาอยู่ได้แค่สิบวินะครับผมโซโลเนี่ยเลือดเขาจะ สามร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของ เอช พี สูงสุดของเรานะเมื่อเราใช้ skill นี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโซโลจะ summon มาแล้วก็ทำการนิโตริวนะครับผมใส่ศัตรูสองครั้งนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะโดนหรือไม่โดนนะครับผมบอกเลยว่าโอกาสโดนสูงมากเพราะว่าเขาเว้นระยะดีมากนะครับผม skill นี้มีโอกาสโดนครับแล้วมันจะหันหันตามศัตรูด้วยเออนะพูดไปแล้วขำมากนะทีนี้พอเราใช้ skill สองจะมีเวลาอีกสิบวิครับผมทำการ combo ฮะจะเป็น skill นี้แทนครับไม่สน def ด้วยนะเป็น skill ลูกเตะดัดนิสัยนะอืมนะครับผมและเมื่อเราใช้ skill สอง combo ที่สองเสร็จนะครับผม skill หนึ่งไอ้ออกไปนะครับ skill สองจะ cooldown เกือบเสร็จเลยว่าทำฆ่าคุซันได้ตัวนี้ฆ่าคุซันได้เพราะว่าเขาไม่สนเลือดเหลือหนึ่งครับทุกการโจมตีที่เป็น skill นะครับผมจะทำให้ศัตรูไม่สนเลือดเหลือหนึ่งนะครับผมตายแน่นอนนะเออแบบคุซันเลือดน้อยๆอย่างนี้นะผมโดนเปี้ยงเดียวแหกเลยนะครับผมอันนี้ถือว่าโหดมากนะแล้วก็สิ่งสำคัญนะถ้าเกิดคุณ summon บ่อยๆนะครับผมคุณจะมีเลือดเหลือหนึ่งตลอดชีวิตคุณเลยนะครับผมนะเลือดเลือดเหลือหนึ่งเลือดหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ที่บอกมันอยู่ได้แค่สิบวิดังนั้นต้อง combo skill ให้ได้นะครับผมนะเออแล้วก็อีกมากมายนะครับผมเด้งเลือดเมื่อล้มลงคือตัวละครนี้จะมีเรื่องของการเด้งเลือดเยอะมากนะครับผมแล้วก็กันสถานะเมื่ออยู่ในเขตสมบัติครับอันนี้ถือว่าดี นะครับผมแล้วก็สิ่งสำคัญคือถ้าเกิดเรา cancel นะครับผมเขาเรียกว่าโดน cancel สถานะผิดปกติได้นะครับผมจะเด้งเลือดแล้วก็ย่น cooldown skill สองทำให้เราสามารถ combo ได้นะครับผมตัวนี้ตบคุซันโคตรง่ายง่ายกว่าลูฟี่เยอะนะครับคือผมไปเล่นลูฟี่มาผมว่าตัวนี้ตบง่ายกว่า และตัวนี้ไม่ต้องกลัวตายในธงด้วยเพราะอะไรรู้ไหมครับไม่ต้องกลัวกราฟด้วยเพราะมีเลือดเหลือหนึ่งถ้าเกิดคุณ combo ดีๆไม่ตายเลยนะครับ sup ผมใช้แบบ sup เต็มไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง นะครับตัวละครนี้สามารถสู้รุจิได้ไม่กลัวไม่แพ้นะเป็นสีแดงที่ชนะรุจิได้ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดใครอยากเติมเกมราคาถูกนะครับกว่าเกมจริงนะครับผมก็สามารถทักไปหาเฟซวัยรุ่นดูไบได้เลยนะครับผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับผมบอกเลยมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ เอาละครับมารีวิวกันหน่อยนะครับผม gameplay แรกนะฝั่งเรามีสองตัวเลยนะเป็นซันจินะครับผมบอกเลยตัวนี้ตายยากนะครับถ้าไม่โดนแบบ burst หนักๆจริงๆตายโคตรยากอะถ้าเล่นดีๆนะครับนี่ผมเล่นเลเวลแปดสิบเองนะอืมแล้วเขาตัวเขาค่อนข้างมี damage ด้วยนะครับอืมโอเค นะแหมจะปาดทะลุมาฉันเห็นนะอืมแฉงขาวเราก็ไม่กลัวอุ้ยคุซันนะครับผมคุณดูดิคุซันตีเราไม่เข้านะครับเลือดเราแบบเด้งรัวๆคุณดูดิอืมนี่ไงเหวี่ยงหน้าเลยนี่ summon โซโลนะ skill สองมาแล้วนะครับผมนี่เราก็ summon เลยนะครับเรียบร้อยเห็นไหมคือไม่ต้องกลัวว่า skill มันจะโดนหรือไม่โดนเว้ยคือมีโอกาสโดนสูงมากนะอืมตอนนี้เรา summon โซโลเราจะดึงธงไม่สนคนยืนนะครับธงไหนก็ได้นะครับโซโลอยู่ตรงไหนก็ได้นะอืมอะไรเหรอนิจิเหรออืมเกือบติดช็อตแล้วไหมล่ะอืมโอเคเดี๋ยวโคตรเกรียนนะอืมคือพอเล่นเข้าเข้าจับจังหวะได้ผมว่ามันสู้ได้หลายตัวอยู่นะ อืมแต่สังเกตว่าผมจะไม่ได้ค่อยพูดถึงเรื่องการดึงธงอ่ารุจิ รุจิเราพอถ้าพอไหวนะครับผมอืมโอเคเตะทีหนึ่งในเตะหน้าไปเลยอืมโอเคโอ้ระวังระวังโอ้โหรุจิแรงอยู่นะครับรุจิแรงอยู่ตายครับผมอืมเห็นไหม skill เดียวนะเราติด boost ไปด้วยนะเมื่อกี้ skill สองมาแล้วนะ อืมเนี่ยผมแล้วก็ summon โซโลไว้นะเราอยู่เราหลบหลังโซโลก็ได้นะครับผม <laughs> หลบหลังโซโลก็จะไม่โดน damage อืมโคตรเกรียนเรียบร้อยโอ้โห gameplay จบไป ห้าศูนย์ เลยทีเดียวแล้วฝั่งเขากดโกรธเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ เอาละครับ gameplay ที่สองนะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวละครเขาได้เหมือนตัวสามดาวเลยนะซันจิสามดาวโซโลสองดาวอะไรเงี้ยแต่ความสามารถเขาไม่ธรรมดานะครับผมบอกเลยว่าแม่งน้องๆ อี เอ็กซ์ เลย <laughs> นี่อวยนะคลิปนี้ต้องอวยไว้ก่อนอืมนี่วางไว้ก่อนนะแล้วพอเขาดึง <laughs> พอเขาดึงเสร็จแล้วโดนอุ้ยดึงไม่ทันนะครับผมเเสียดายนะอืมโอ้โหเรียกเลยว่าเตะถอยหลังนะครับผมคือมัน warp ถอยหลังเองนะท่านี้อืมมันไม่ต้องกดถอยหลังเองนะเข้าใจความหมายปะ อืมนี่ไง summon เรียบร้อยครับผม summon อ้าวติดสถานะโอ้โหจบนะถ้าติด stun นี่โดนเรานะครับผมอืมคือเราจะมี damage แรงขึ้นนะครับถ้าเรา summon โซโลด้วยมันมี passive หนึ่งนะจะ damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอืมโอเคมารุจิมาระวังนะอ่าไม่โดน รุจิเราน่าจะพอไหวอยู่นะอืมมานี่นี่ไง summon เลยนะครับผมดักไว้ <laughs> เอาสวยเตะไปทีนึงโอ้โหโดนแรงอยู่นะ มันโดนมันโดนเราแรงด้วยนะอืมเพราะเรา summon โซโลมานะครับผมอืม โอเคดอทสมินเข้าไปอืมทำไรดึงฟรีดึงฟรีเหรอดึงฟรีแต่เขาจะเด้งชิวจากเรานะเขาจะเด้งชิวจากเรารัวๆเลยนะครับผมแต่เราเด้งเลือดสวนนี่เราโกงกว่า <laughs> เออเอาเรียบร้อยนะอืมเอาแตกเลยนะครับคือโซโลมันเหมือนแบบตัวช่วยเราอะมันเหมือนคล้ายเลจูอ่ะถ้าถ้าใครเล่นจัดจะรู้นะเหมือนคล้ายแบบเราเล่นเราใช้เลจูอะไรประมาณนี้นะ อืมไม่โดน เราไม่น่าเราน่าจะไม่กลัวนะครับผมเรียบร้อยนะดอทมินอืมโซโลมาแล้วเรียบร้อยครับผม <laughs> โดน เตะไปทีนึงลูกเตะทมินโซโลโอ้โหแม่มาขัด skill กันนะจังหวะนี้ไปไหนละจ้าโอ้โหโคตรแรงอ่ะปลาที่โคตรแรงไม่สน def เลยครับผมเกรียนจัด เอออืมนะนี่คือสังเกตไหมว่าผมไปดึงธงไม่ได้แล้วนะ หมายถึงว่าเราจะไปบุกธงก็ลำบากนะครับผมแต่ก็อะไรเฮ้ยระวังแต่อ้าวติดแข็งโอ้โหมันติดบูทก่อน เอ้ยหลบทมินทำไมหนึ่งทีอืมโอ้มันดึงเรามันดึงเราต้องเข้าธงฮะต้องเข้าธงฮะเราจะติดฐานะนะครับผมอืมโอ้โห skill สองมาไม่ทันว่ะอันนี้ข้อเสียละ skill สองมาไม่ทันเรียบร้อยฮะเนี่ย skill สองมาไม่ทันจะสภาพประมาณนี้นะอืมเจอเอเจมาโตะเมื่อกี้คือสู้เอเจมาโตะได้นะครับถ้าเกิดเราแบบว่าเอ่อติดไฟเราก็จะเด้งเลือดนะครับผมเด้งเลือดเยอะมากนะครับเด้งเลือดเด้ง skill อืมตัวนี้สามารถตบซาโบได้ด้วยนะข้อดีเลยนะครับเล่นใน meta นี้คือเล่นได้นะเล่นได้เจอกราฟก็ต้องมี skill สองนะครับผมตัวนี้อืมเวลาเจอกราฟผมไม่ค่อยกลัวนะครับกลัวพวกแชงมากกว่าเพราะว่ามัน instant เรานะ อืมเกือบโดน ปะอ้าวมันทำไมไม่โดนตัวนั้นโอ้โห skill ว่าวนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยคือ skill สองมันจะมาไม่ทันด้วยแต่ว่ามันก็ย่นเร็วแหละนะครับอืมระวังอะไรแชงแล้วยังไงเนี่ยถึกนะครับผมล้มคือล้มเนี่ยมันก็เด้งเลือดรัวๆนะครับผม อืมยอมโดนตีล้มก็ได้อะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบเด้งเลือดนะโอเคจบไปแต้มถือว่าเยอะนะ หกพัน เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดู gameplay สุดท้ายกันได้เลยนะครับ Gameplay สุดท้ายแล้วนะครับผมถ้าถามว่าเก่งหรือเปล่านะครับส่วนตัวก็คิดว่าถ้าเจอ meta เขียวหนักๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าสบายนะครับคือตัวละครเขาไม่ต้องกลัวตายเลยนะอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมตั้งใจอัดมากๆเลยอืมซันโตริวทมินไม่โดนนี่ครับผมโอ้ยล้มนะอย่างเงี้ยคือแบบแทงได้เลยนะเนี่ยเดินเข้าไปแทงกับพวกนี้ได้เลยนะไม่ตายเลยนะครับอืมคุซันนี่โดนโอ้โหแรงแรงคุซันแรงนะครับเดี๋ยวเรา summon โซโลนะเรา summon โซโลคือเรา cancel รัวๆไงมันมาตบคุซันนะคุณดูสังเกตดิโอ้โห skill สองแบบรัวมากรัวมาก รัวแบบรัวเลยอ่ะอืมโดนไม่ก็เรียบร้อยเนี่ย skill สองแบบรัวเลยนะครับผมเวลาเจอคุซันนะ เมื่อกี้ผมกดไปแล้วด้วยนะครับเตะไปทีนึงอืมไม่เป็นไรไม่กลัวนะครับเราเด้ง skill สองนะแป๊บเดียวเท่านั้นโอ้โหแป๊บเดียวเลยครับเรียบร้อยฮะดึงเลยนะครับเหรียญนี้ทำให้เราดึงเร็วขึ้นนะครับผมผมมองว่าใส่เหรียญดึงไวถ้าเป็นเซตแบบนี้นะค่อนข้างดีนะครับแต่โดฟาวิ่งรอวิ่งก็อาจจะผมกลัวมันจะ cooldown ไม่เร็วนะ ใส่พวกนี้แบบ cooldown ช่วยครับถ้าแบบคุณเลเวลร้อยนะครับ cooldown เร็วมากนะเนี่ยผมดึงธงได้นะครับก็จะกลับมาสามารถกันธงได้นะอืมคูซันไม่กลัวนะเราไม่กลัวอยู่แล้วเราไม่กลัวอยู่แล้วอืมโอ้โหเหวี่ยงโซโลไปเตะนะตายเลยนะอืมเนี่ยผมสามารถย้ายดึงนะอันนี้คือเราจะแบบ buff parameter ดึงดึงธงด้วยนะครับอืม อะไรเหรอเรียบร้อยโหตายนะมันมันตายไว้อยู่ในธงก็ตายอ๋อแล้วไม่สนเลือดเหลือหนึ่งเออใช่ นะฮะพวกเลือดเหลือหนึ่งพวกไอ้อะไรนะลูฟี่อะไรเงี้ยโอ้โหซาโบ skill ไม่เข้านะครับผมคือมันเกรียนตรงนี้โอ้โหเนี่ยโดนนะครับ <laughs> ไม่มีไฟตายคุณดูดิผมฆ่ารัวๆเลยนะ อืมเป็นแบบกึ่งแบบเขาเรียกว่ามาตบพวกเมนแดงไอ้เมนเขียวได้เลยนะ นี่นะซันโตริวมาเออเตะไปทีหมื่นกว่าโคตรแรง เนี่ยผมดึงแต่ทีมเราแบบมันมันกันธงไม่ได้นะทีมเรามันกันธงกันไม่ค่อยได้ คุซันเนี่ยเล่นง่ายกว่าลูฟี่นะครับเท่าที่ผมเล่นมานะ เวลาใช้ลูฟี่เนี่ยผมยังกลัวตายนะครับผมบางทีบางจังหวะแต่นี้เราแบบไม่กลัวเลยฮะเราเลือดเหลือหนึ่งนะครับผมอืม นี่ครับผมแล้วก็วางนะเพื่อให้เลือดเราเหลือหนึ่งครับเรียบร้อยโอ้โห skill มันขึ้นบันไดได้ด้วยเว้ยโคตรเกรียนเลยเว้ยเออมาแล้วยึดเลยเนี่ยเด้งเลือดสวนอีกนะฮะแล้วเราล้มด้วยนะผมก็เด้งสวนอีกอืมทุกการล้มเด้งสิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะอืมโอ้มันไปนั่นแล้วมันไปนั่นแล้ว อืมเตะเตะโอ้โหเสียธงปะเนี่ยโอเคเพื่อนเรากันอยู่นะเดี๋ยวเราจะดึงธงนี้ได้นะครับผมอืมแต่แข็งอีกโอ้เวลาไม่คอยท่าแล้วว่ะเรียบร้อยโซโลมาช่วยเลย <laughs> โคตรเกรียนเตะไปทีนึงอุ้ยอุ้ยแรงแรง อืมอะไรแล้วยังไงโอ้โหไม่โดนนะครับไม่ครับผมคิวได้เนี่ยเมื่อกี้ไม่โดนเว้ยเมื่อกี้มันล็อกเป้ายากไปหน่อยอืมเวลาไม่คอยท่าแล้วพี่โอ้โหจบเลย เตะไปถึงหูสองหมื่นเจ็ดเย็ดเคโคตรแรงครับดึงทันป่าวะเนี่ยถ้าใส่ใส่เหรียญดึงธงไวค่อนข้างดีนะครับ โอ้โห ไม่ทันว่ะแม่งเกรดเต็มนะครับ โอ้โหแต้มหนึ่งหมื่นเลยนะตานี้อ่ะผมรีวิวประมาณนี้ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ